นะครับเราก็ทบทวนกิจกรรม เราก็เอากิจกรรมนี้มาจัดลำดับความสำคัญใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าแต่ละกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายอย่างไร หลังจากนั้นเราก็จะมาประเมินแล้วครับว่าแต่ละกิจกรรมเราทำได้ดีเพียงไรนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็จะเอา ผลการประเมินที่เราวิเคราะห์ว่าอะไรทำได้ดีอะไรทำได้ไม่ดีเนี่ยครับมาออกแบบกิจกรรมที่จะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของมัน ก็มาสรุปทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งเผื่อพี่ๆจะเอาไปใช้นะครับ แล้วก็มันมีข้อสังเกตที่เป็นเรื่องของเครื่องมือเนี่ยครับที่จะเอาไปใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เอาไปใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ คือส่วนหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เครื่องมือนี้มันช่วยได้ก็คือเรื่องของ ไม่ไม่ไปยึดติดกับ โจทย์ที่จะตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าใช้โจทย์เป็นเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยถกเถียงกันเนี่ยครับ ตั้งคำถามคุยกันแบบที่เราทำเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็ทุกคนจะต้องมีโอกาสได้พูดอย่างเงี้ยครับ มันถึงจะเห็นว่า ทุกการทบทวนเนี่ยมันจะลงไปที่แต่ละคนเนี่ยจะต้องแสดงความเห็นว่าสำคัญไหมต้องให้คะแนน จะต้องประเมินอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวเลขเสมอไปนะครับ มันอาจจะเป็นสติ๊กเกอร์หรือเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ จริงๆแล้วอันอันนี้ที่ที่เขาใช้กันเขาใช้สติ๊กเกอร์ สำคัญมากแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่โจ้ทำไปทำไปโจ้ว่าแบบนั้นยิ่งงงอยู่มันจำไม่ได้ว่า อันนี้มันแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าคนที่เข้ามาพูดคุย ในการทบทวนประเมินเนี่ยครับจะต้องเป็นคนที่ทำจริงครับคือถ้าเป็นคนที่มาแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย จะช่วยอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือว่าองค์ประกอบของคนที่เข้านะครับ อย่างที่บอกว่าหนึ่งจะต้องมี มีผู้เกี่ยวข้องที่ครบอะครับ มีคน มาจากแหล่งทุนผู้จัดการโครงการน้องๆเจ้าหน้าที่แล้วถ้ามีกลุ่มเป้าหมายที่เขาเข้ารับประโยชน์เนี่ยก็จะยิ่งดีมากเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับตัวเองคิดว่า เอ่อ โชคดีที่ได้ทำทั้ง ทั้งสองระดับอะครับ ทั้งระดับพื้นที่แล้วก็ระดับของของชุดโครงการนะครับของเอ่อของ ของทีมพี่ป๋องนะมันเลยทำให้เห็นกลไกอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมต่อกันอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็คิดว่าเป็นอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองทำแบบ ให้เห็นทั้งแผนนะครับ ปกติแล้วเป็นไปทำของใครของมัน อย่างตอนที่เมื่อปีที่แล้วเอาไปใช้กับป้าหนู กับกองทุนไทยอะครับ มันก็ มันก็ยังไม่ค่อยเห็นภาพการ เชื่อมร้อยเป็นแผนเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละโครงการเนี่ยก็มีลักษณะเฉพาะของตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่าเดินคล้ายๆกันเนาะ ก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า ฟาเนี่ยสำคัญมากเลยครับ ที่จะช่วยซัก ช่วยคล้ายๆกับ กระตุ้นให้เขามอง ในเรื่องกิจกรรมนั้นๆให้รอบอย่างเงี้ยครับ อันนี้โจ้ว่าสำคัญมากคือถ้าถ้าเอาไปใช้เนี่ย ถ้าเป็นฟาที่เข้าใจเรื่องการทำงานเรื่องนั้นๆอยู่แล้วครับ มันซักได้เยอะแล้วก็ชวนทุกอย่างมันชวนกระตุ้นคิดไปได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะอันนี้มันเป็นแค่ตัวล่อให้เราคุยกันเท่านั้นนะครับ เหมือนที่แจงบอกครับ ก็เดี๋ยวเราเบรกอ่า
โจ้เดี๋ยวถามถามนิดนึงคือคือไอตัวตัวเครื่องมือนี้เนี่ยประโยชน์ที่ที่ชัดเจนก็คือ
สิบนาทีครับ
จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนที่ร่วมเนี่ยได้ทบทวนงานตัวเอง แต่ว่าไอสิ่งที่จะไปช่วยทำให้มันเกิดการเสริมพลังจากการทบทวนเนี่ย
อ๋อครับ มันคือ
ไอตัวเงื่อนไขหรือว่าหัวใจของมันคือ
มันคือการที่เขาดูข้อมูลที่ออกมาจากการรับฟังเพื่อนทั้งหมดนะครับ แล้วเขาก็เกิดความเข้าอกเข้าใจแล้วคิดบอกตัวเองได้ว่าเขาจะปรับกิจกรรมตรงนี้ตรงไหนจะทำอะไรให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้แหละคือจังหวะที่ จริงๆมันก็เหมือนงานวิจัยที่พวกพี่ทำอะครับ คือใช้ข้อมูลเป็นตัวเป็นตัวสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ของปลายประเมินก็เหมือนกันครับ มันมันใช้ความมุมมองของคนทำโครงการที่หลากหลายมาร่วมมองงานร่วมกัน แล้วก็บอกตัวเองว่าฉันจะต้องเปลี่ยนอะไร อันนี้เลยเรียกประเมินเสริมพลังครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเป็นนักประเมินเนี่ย ก็คือคนก็เข้าไปเลย ไปติ๊กถูกตาม เค พี ไอ เลยมีไม่มีมีไม่มีไม่มีทำได้ไม่ดีตก
แล้วก็บอกว่าเรา
ไม่ผ่าน อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้ครับ
เพื่อนออกแรงมาตั้งเยอะ
ใช่
บอกเพื่อนไม่ดี
ใช่เราก็เหนื่อยอ่ะแต่แต่ว่ามันไม่ได้เข้าใจไม่ได้เข้าใจเขาเลยว่าเขากำลังเผชิญกับอะไรอยู่
เงื่อนไขอะไรของเขาเจออะไร
เอออะไรอย่างเงี้ยครับ
มีมีเอาไปทำแล้วผู้เข้าร่วมท้อไหมท้อแบบคือพอประเมินออกมา
หดหูเลย
อะไรเงี้ย
อืม
เรามี
นิดหนึ่ง
เรา
ลาออก
อันนี้ถามเฉยๆเพราะว่ากำลังคิดว่าเออถ้าเอาไปปรับใช้อะไรเงี้ย
ครับ
คือเราเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ให้ได้แค่ข้อมูลการทำงานออกมาอย่างเดียวแต่ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเข้าใจถึงงานและรู้สึกมีพลังที่จะกลับไปออกแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่ค่อยมีใช่ไหม
คือคือ
แต่ว่าด้วยตัวเครื่องมือมันทำให้
ที่ที่ที่ยัง มันมันได้ครับ แต่ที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 ่สำหรับโจ้โจ้มองว่าที่ถ้าเขาท้อเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของความอึดในการ คืออันนี้มันต้องใช้ความคิดเชิงระบบค่อนข้างเยอะอะครับ เพราะว่ามันจะต้องมอง
คิดเยอะคิดเยอะ
อื้อหือเยอะมากเลยครับพี่มันลงทุกกิจกรรมแล้วเขาจะต้องเชื่อมโยงได้ว่ากิจกรรมเนี้ยมันมันเป็นพุ่งไปสู่การแก้เป้าหมายยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แก้วิธีแก้ก็จะต้องเอาข้อมูลจากการทำดีไม่ดีของแต่ละอันนี้มา ทีนี้พอเวลาที่คนทำเนี่ยครับจะเป็นลักษณะถึงว่า ท้อในลักษณะของการว่าไม่ไหวแล้วมันคิดเยอะเขาไม่เคยคิดแบบแบบนี้ไม่เคยลากให้มองทุกเหลี่ยมมุมแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
คือเท่าที่เราเคยนะมันเป็นเรื่องคนรันนะคนรันกระบวนการน่ะคือหมายว่ากดดันมากคือหมายว่าไม่ค่อยผ่อนคลายให้เออคือพยายามจะให้เขาเค้นออกมาถึงแม้เขาไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยมันจะทำให้คนเข้าร่วมเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยจะเอาอะไรนักหนาวะอะไรเงี้ยกูก็พูดได้แค่นี้แหละอะไรเงี้ยคือไอเนี้ยคือมันจะบรรยากาศมันจะไม่ใช่แบบที่เราคุยกันเนาะมันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องคือเวลาทำประเมินเสริมพลังมันเหมือนประมาณว่าคนที่เป็นฟาต้องเป็น
อืม เค้นเค้นอ่า
friendly กับคือไม่ใช่มาแบบเป็นแค่คนเอื้อให้เกิดการพูดคุยเท่านั้นเอง
คือคนประเมินเขา
เออแต่ว่าจริงๆคนประเมินอ่ะคือตัวคุณเองคุณประเมินตัวคุณเองมันจะถึงจะมีมีพลังเหมือนทินเห็นใช่ไหมก็ก็เห็นทั้งข้อดีและข้อข้อด้อยของเราแต่เราเราก็จะเริ่มเห็นว่าอ๋อบางอันมันต้อง
อืม
ต้องทำไอ้นี่เพิ่มเนาะ
ดีขึ้นอืม
นี้เวลาคนให้มุมมองเนี่ยมันก็เติมความรู้ด้วย
อืม
มันต้องมีองค์ประกอบแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบว่าคนนี้ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยฉันรู้เครื่องมืออันนี้แล้วก็พาก็พูดไปสิพูดไปอย่างเงี้ยแต่มันมันไม่ได้อะไรเพิ่มอ่ะแต่ว่าเหมือนเวลาเมื่อวันนี้เมื่อวานเราคุยกันไหมมันมีมุมมันมีมุมบางมุมที่ไม่ใช่เราพูดแต่มันมีคนมามาเติมอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยมองให้เรามองไปข้างหน้าไอ้นี่มันจะทำให้คนประเมินมีพลังเพราะว่าพี่เคยเข้าร่วมบางคนที่ทำเนี่ยเขาเพิ่งเขาเพิ่งฝึกอ่ะ
พาอยากครับ อืม
แล้วเขาก็พยายามบอกว่าคุยสิคุยมันไม่มันคุยไม่ออกอ่ะหรือจะยังไงอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวะที่ควรจะใช้ควรจะใช้จังหวะไหนนะครับในความรู้สึกโจ้คิดว่าจังหวะที่เป็นแบบว่าลงโครงการแล้วจบแล้วเนี่ยเพื่อที่จะถอยไปดูทั้งหมดอ่ะจะดีครับแต่ถ้าทำเพิ่งทำไปสองกิจกรรมแล้วก็
อืม
แอล อี อี เข้ามาเลยโจ้คิดว่ามันยังไม่ค่อยอ่ะใช้เครื่องมืออื่นดีกว่าครับใช้
อืม
เอ เอ อาร์ หรือถอดบทเรียนดีกว่าอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้มันเหมาะที่จะดูแบบว่าทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าข้อเสียของมันอย่างที่โจ้เคยบอกว่ามันก็ยังยึดบนฐานกิจกรรมเดิมอยู่ครับคือคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มองไปข้างหน้า
ไม่ได้มองไปข้างหน้าอันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ
อืม
คือมันก็ยังแบบว่ายังสิบหกกิจกรรมก็ยังทำสิบหกกิจกรรมนี้ให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับยกเว้นอย่างว่าถามใหม่อย่างเงี้ยว่าแบบแล้วเราจะทำอะไรให้ดีขึ้นอะไรแบบมันมันต้องปรับอีกเยอะอะครับ
บางคนเขาจะรู้สึกว่ามาตอกย้ำความผิดพลาดเขานะ
อืม
ถ้าคุยไม่ดีอ่ะ
เออนั่นสิผมก็
อืม
อ่ะคือ
รู้สึกรู้สึกว่าไอ้กระบวนการที่ต้องต้องทำให้ผู้เข้าร่วมเขาเปิดเปิด
นั่นแหละ
ใช่
มัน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 ต้องทำหรือมันทำยังไงเพราะว่า ถ้าทำเต็มกระบวนรู้สึกมันจะต้องมีไขว้ด้วยใช่ไหม อย่างที่เราให้ความสำคัญหรือสิ่งที่เราทำได้ดีเพื่อนจะต้องมามองแล้วก็ลองให้เราด้วย
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าคนมันไม่เปิดว่าโอ้โหให้กู
มันต้อง
defend ใหญ่เลย
น้อยจังเลย
คือคนที่เป็นฟาจะต้องค่อนข้างที่จะแบบ คล้ายๆกับอยู่ในแวดวงนิดนึงด้วยนะครับ
เงื่อนไขอันที่สำคัญมากคือว่าความสัมพันธ์ของคนทำงาน
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ถอดโครงการในโครงการมันมีความสัมพันธ์ คือมันทำงานมาสมมติว่าโครงการมันยาวปีครึ่ง คนพวกนี้จะเรียนรู้ร่วมกันมาแล้ว มีความเข้าใจมีความผูกพันนะแต่ว่าถ้าคนแบบต่างคนต่างมาจากไหนไม่รู้เอามาอันเนี้ยมันจะมีท่าทีที่แบบว่า
ใช่ มีผล
โหนี่อะไรเนี่ย มาพูดเรื่องความ
ผิดบาปของตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกความผิดของตัวเองต้องมาเปิดเผยอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
แต่อย่างเราอย่างเงี้ยมันจะบรรยากาศมันไม่ไม่เหมือนเห็นไหมมันเซตบรรยากาศว่าเอ้ยมันมีความเป็นพี่เป็นน้องนะมันมีมันมีการเรียนรู้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หัวหัวใจมันอยู่ตรงเนี้ยคือพี่เข้าอ่ะพี่ก็อันนี้ไม่มีความต่างเลยนะคือไปไปบางโครงการที่แบบว่าชุดโครงการแต่ว่าไม่ค่อยเคยมา
ใช่ใช่ โอเค
คือมันเหมือนประมาณมันมีท่าทีไงมีท่าทีของไอ้โครงการนี้ฉันก็จะต้องทำเด่นกว่าโครงการนี้ อย่างเงี้ยแต่อย่างเรามัน เออมันเรียนรู้ร่วมกันอ่ะมันช่วยกันอ่ะมัน โครงการมันช่วยกันเนี่ยมันไม่ได้โครงการมาแข่งกันแต่วางบางโครงการมันว่าถ้ากูกูภาพกูไม่ดีกูกูคราวหน้ากูไม่ได้งบ อะไรอย่างเงี้ยการประเมินมันเป็นอย่างนั้นไง
ใช่ใช่
ถ้าเขานะถ้ากูไม่ดีกูภาพไม่ดีกูจะเสียไอ้นี่จะได้โครงการไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระวัง
แต่แต่โจ้คิดว่ามันสามารถย่อยได้อีกสมมุติว่าถ้าเราเอาไปใช้กับ พี่น้องชาวบ้านอย่างอันนี้โจ้ก็ว่ายัง อาจจะยาก
ก็อันนี้มันใช้มันสำหรับคน คนแบบพวกเรานะไม่ใช่
คนที่ใช้ระบบคิดอย่างเงี้ยครับอืม
คิดเยอะคิดเยอะ
ซ้ายขวาหน้าหลัง ล่างบน เรื่องของชุมชนจัดการตนเองเนี่ยของแต่ละพื้นที่ครับที่ทำมาหนึ่งปีเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะนิยามความหมายหรือว่ามองเหลี่ยมมุมต่างๆต่างกันอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งการที่เรามองเรื่องชุมชนจัดการตนเองอย่างไรเนี่ยครับเราคาดหวังอย่างไรเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการออกแบบการทำงานเนาะหรือการโค้ชชุมชนให้ เอ่อเกิดการจัดการตนเองอย่างเงี้ยครับทีนี้ในระยะที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับมันมี มีทุนเดิมที่แต่ละพื้นที่เล่ามาครับเราเห็นการจัดการตนเองของชุมชนอยู่สามเรื่องหลักๆก็คือเรื่องคนกลไกแล้วก็ โจทย์หรือเรื่องที่มันเกิดความคลี่คลายปัญหาไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้มันยังเป็นมันยังเป็นเขาเรียกเอ่อคล้ายๆกับว่า ต้นทุนเดิมอ่ะ เนาะแต่ว่ามันก็ยัง ไม่ค่อยชัดเจนว่าเอ่อคนที่มีศักยภาพหรือกลไกรูปแบบมันควรจะเป็นยังไงหรือวิธีการในการเลือกโจทย์ มิติต่างๆในการแก้โจทย์ของชุมชนเนี่ยมันคลี่คลายควรจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ไปโฟกัสหรอกว่า มันใช่หรือไม่ใช่ แต่อยากจะ โจทย์แรกของช่วงนี้ครับ อยากขอให้แต่ละพื้นที่เนี่ยครับช่วยคล้ายๆกับโกยงานที่เรามองเห็นเนาะ จากที่เราทำมาหนึ่งปีเนี่ยเราเห็นการจัดการตนเองเนี่ยของแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างไร ในสามเรื่องนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยอาจจะมามองต่อว่าแล้วเราจะยกระดับจากทุนเดิมที่เราทำมาในระยะแรกเนี่ยครับไปสู่ระยะที่สองเนี่ยครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นการขยายในหรือขยายนอกที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะครับ ขยายในก็คือในชุมชนเดิมแต่ว่ามิติ หรือโจทย์ปัญหาที่คลี่คลายเนี่ยมันเคลื่อนจากโจทย์ที่หนึ่งไปสู่โจทย์ที่สองโจทย์ที่สามจากประเด็นเรื่องทรัพยากรไปสู่เรื่องของ เอ่อเรื่องของสุขภาพเรื่องของการศึกษาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เรื่องของพื้นที่เดิมหรือเราจะเป็นการขยายนอก นะครับขยายนอกหมายความว่าเป็นอีกชุมชนหนึ่งโดยเอาชุดความรู้จากชุมชนแรกเนี่ยขยายไปสู่อีกชุมชนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับโจทย์ของแต่ละพื้นที่ว่าเรามองการยกระดับในปีที่สองนี้เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อาจจะให้พี่ๆช่วยคุยกันว่าจากระยะที่หนึ่งไปสู่ระยะที่สองเนี่ย ความคาดหวังที่เราอยากจะเห็นชุมชนจัดการตนเองได้ในเรื่องของคนกลไกแล้วก็เรื่องที่ต้องการคลี่คลายเนี่ยที่มัน ยกระดับมากขึ้นเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างไร อย่างเงี้ยครับ นี่คือกรอบที่เราจะคุย กันทั้งวันนี้ครับ
ในระยะที่หนึ่งนี่ เอ่อ ที่เราทำมันจะมีกลุ่มคนที่เราทำงานด้วยเนาะ
แถวแถวหนึ่ง
เออแต่ว่าพอเราพูดถึงระยะที่สอง
วงนอกวงใน
เออมันมันอาจจะให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนเนี่ย ที่เราทำเนี่ยเป็นคนนี้แต่จริงๆมันมี คนที่เป็น
วงนอก
เราเห็นว่ามันก็เป็นคนเป็นกลไกที่จัดการอยู่เหมือนกันเนี่ยเป็นคนที่น่าจะ ถูกเชื่อมไปอยู่อันสองเนี่ยในเงาเงาเนี่ยก็อาจจะน่าจะใส่
คือมันมีสองสองอันเนาะ โจทย์คลี่คลายถ้าเป็นวงขขยายใน โจทย์โจทย์พอมาตรงนี้จะกลายเป็นโจทย์ โจทย์ใหม่ ใช้คนเก่า หรือคน คนกลไกเก่า กับถ้าขยายนอก อาจจะไม่ใช่แบบว่า ไอ้โจทย์เนี่ยเป็นโจทย์เดิมแต่ว่าไป ไปชวนคนอื่นมาใช้ศักยภาพ ของทีมนี้ ของทีมนี้ไป ไปช่วยให้ข้างนอก ขยายพื้นที่หมายความว่าไอ้การขยายไปเนี่ยจะส่งผลถึงทำให้อันนี้ดีดีด้วยเพราะว่าเขาก็จะต้องฝึกไปช่วยคนอื่นใช่ปะ นี้พี่เลี้ยงก็จะทำงาน ทำงานอีกแบบหนึ่ง เขาไปขยายแต่เขาอาจจะเป็นคนบอกเองว่าถ้าไปขยายเนี่ยมันจะช่วยอะไรเขาด้วย อันนี้เท่าที่พี่มองนะ มันหมายว่ามันต้องก็ก็ต้องเอื้อประโยชน์ให้กับ งานที่เขาทำอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าถ้าเขาทำอันนี้เพิ่มจะทำให้งานเดิมของเขา ดีขึ้นมีเพื่อนมีคนเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นขยายในคือทำยังไงให้ไอ้นี่ยกระดับ คนนี้อาจจะ พอมาอยู่ตรงนี้เขาอาจจะเล่นโจทย์ใหม่ โจทย์เดิมก็ยังทำต่อ นี่ขยายใน ขยายประเด็น อย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้เดี๋ยวเวลาเราคุยเราอาจจะวิเคราะห์จากฐานเดิมของเราเนาะแล้ววิเคราะห์ให้มันเห็นว่า เฮ้ยพื้นที่ไหนเราควรจะ ระยะสองเราควรจะไปแบบไหน ซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะต้องดูฐานเดิมเนาะแต่ว่าประเด็นอันหนึ่งที่สมมติว่าถ้าดูของดูของแจงดีกว่า ดูของแจงอาจจะแบบรู้สึก ทะเลนอกอย่างเงี้ยโหมันแบบ จะเอายังไงดีแต่พี่มองว่า บนความไม่สำเร็จอะไรบางอย่างมันก็มีคนนะ มันอาจจะเห็นคนบางคนที่เขา เขาได้อะไรบางอย่างแต่ว่าเราไป คุยให้เขาให้เขาขยับเรื่องอื่น ใช้ประเด็นอื่นแต่ว่าเขาได้เรียนรู้จากงานเราอ่ะเขาก็ผ่าน process ผ่าน process แต่ว่าเขาไม่สามารถคลี่คลาย ประเด็นเขาได้อ่ะเราไม่ต้องไปหนักใจกับว่าเฮ้ย เขาคลี่คลายเรื่องขี้วัวไม่ได้ แต่เขาก็เรียนรู้อะไรบางอย่างจาก จากการเข้าร่วมเครือข่ายจริงไหมเขาคงจะต้องมีอะไรติดตัวเขาไปอ่ะแต่นี้เราจะไปทำยังไงให้เขาเห็น ให้เขาเห็นไอ้สิ่งนี้ คือเขาอาจจะต้องละละไอ้อะไรนะ ละความไม่สำเร็จอะซึ่งเราไม่ได้สนใจความสำเร็จว่าขี้วัว บ่อแก๊สใช้ได้อะไรได้แต่ว่ากระบวนการมันทำเหมือนเขาออกกำลังกายโดยการเตะลูกบอล ลูกเงี้ยไอ้เตะลูกบอลแต่ว่าเขาไม่สามารถเตะชนะอะ เขาไม่ชนะ แต่ว่าเขาได้ออกกำลังกาย ไอเนี้ยพี่มองว่าไอเนี้ยเขาได้ออกกำลังกายนะเขาเห็นอะไรนะ อย่างเงี้ยมันจะ มันจะไปได้อะมันไม่งั้นเนี่ยมันจะกดทับอะวิธีการไปสื่อสารกับเขาอะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำงานไม่สำเร็จประชุมแล้วเห็นได้อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าเราจะสกัดยังไงถอดยังไงเขาให้เขาเห็นเนาะ พี่ว่าอันนี้จะได้ไม่ได้ผ่อนคลายเนาะแจงจะได้ผ่อนคลายว่าเฮ้ยอย่าไปหนักใจกับเรื่องว่า มันไม่ได้อ่ะมันไม่สำเร็จกับเรื่องแก๊สอ่ะ อย่างเงี้ยพี่ว่าแต่ว่าคนมันได้เรียนรู้อยู่แล้วแหละ
ที่ถ้าแค่นี้อาจจะรวมถึงระยะที่สองด้วยหรือเปล่าสำหรับบางพื้นที่ที่คิดว่าอาจจะต้องพัก ไว้ก่อน สมมติถ้าเขาจะไม่เดินต่ออะไรเงี้ย
พักก็คือพัก
คืออันนี้อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาเนาะสมมติว่าไปคุยแล้วเขาเอาคนเขาก็ไม่เก่งขึ้นเขาก็ไม่เห็นอันนี้ก็
พัก
พักแต่ว่าเราให้ให้โอกาสให้
จะหาเงินก็
ชวน ชวนเขาคุย นี้การชวนเขาคุยก็ไอคนไม่อยากทำนี่มันก็ ก็ชวนยากอยู่เนาะที่จะคงคุยแต่จะไปจะไปทำยังไงอันนั้นค่อยมาออกแบบกันอีกทีแล้วกันแต่ว่าโจทย์สำคัญก็คือว่าถ้าเขาไม่ไหวก็ ก็หยุด แต่ว่าเราไม่อยากไงแต่คือเรา เราไม่ได้บอกว่าทุกอย่างเราจะให้เอาสำเร็จมาถอดนะพี่มองว่าอะไรไม่สำเร็จเราก็จะได้รู้ไงเฮ้ยมึงอย่าทำอีกนะ อย่างเงี้ยแต่แต่เอาให้มันสุดหน่อย ไปให้มันสุด มันไม่ไหวแล้วพยายามแล้วไม่อันนี้ก็สุดเพื่อจะได้สุดก็สุดอ่ะมันไม่ไปแล้วแต่ว่าเราอยากรู้ว่าไอ้ความสำเร็จ มันก็มีแบบนี้ไอ้ความไม่สำเร็จ หรือมันอาจจะไม่สำเร็จในช่วงแรกแต่ไปสำเร็จในช่วงหลังที่ว่าเขาอาจจะคุยเรื่องการท่องเที่ยวแล้วเขาไปได้อย่างเงี้ย มันก็มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะ ตอนนี้แหละมันเป็น
ใช่ไหมครับเช่น
ชุมชนแต่ละชุมชน
เลนอกหรืออะไรเงี้ยครับไล่ไปทีละอันว่าพื้นที่เลนอกคน ที่เราเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนที่พร้อมที่จะจัดการชุมชนตนเองได้เนี่ยศักยภาพอะไร
ไอ้นี่คือแมปอะ แมปเพื่อให้เรากลับไปกลับไปดูอีกทีว่า
mapping
ตอนนี้เรากำลังทบทวนว่าใครเป็นใครยังไงยังไงยังไงเราประเมินอะ
ใช่ แล้วก็กลไกที่ เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการตนเองของชุมชนนั้นมันประกอบไปด้วยกลไกใครบ้างภายในภายนอกชุมชนหน่วยงานนู่นนี่นั่นบทบาททำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรื่องที่เขาเข้ามาวาระที่เขามาเป็นกลไกในการจัดการชุมชนนี่มันเป็นเรื่องอะไรที่เรา ได้คลี่คลายไปแล้วในเรื่องนี้มันแปลว่ามันมีองค์ความรู้อะไรบางอย่างที่ มีการใช้ข้อมูลในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ของชุมชนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะคุยไปทีละพื้นที่พื้นที่
แต่กลไกนี่ที่มันอาจจะอยู่ในระหว่างการกำลังก่อรูปหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
ก็ก็อาจจะบอกระดับของมันอย่างเช่นที่
อยู่ที่ยังแกงกันเลย
ที่พี่พงศ์พูดเมื่อคืนว่าเออถ้าในเชิงกลไกเนี่ยมันมันเริ่มเห็นแค่เงาก็ เล่นเรื่องคนเยอะใช่ไหมแต่คนเนี่ยชัดละสมมติว่าคนเนี่ยเห็นแต่ว่ากลไกเนี่ยมันยัง
เริ่มก่อตัว
เออเริ่มก่อตัวพอเห็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็จะให้เห็นว่ามันยังต้องมันยังต้องออกแรงตรงนี้ต่อใช่ไหมหรือมันต้องทำต่อ
คือถ้าโจ้ว่า work มากเลยก็คือถ้าเราเห็นโจทย์ที่เราคิดว่าจะต้องเติมต่อเรื่องนี้ก็เขียนไปเลยครับ
แต่ถ้ากลไก
ว่า ข้อท้าทายคือคนมีศักยภาพมีทุนเดินแบบนี้แล้วโจทย์คือ
แต่ยังต้องเติมต่อเรื่อง
เขาเอ่อจะต้องเติมเรื่องอะไรต่อกลไกเกิดขึ้นแบบนี้แล้วโจทย์ก็คือว่า จะต้อง ทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับหรือเรื่องที่ได้คลี่คลายไปแล้วเนี่ยมิติเนี้ยโอ้โหทำดีทำสำเร็จแล้วโจทย์ที่จะไปต่อนี่มันคืออะไรแล้วโจทย์นี่แหละมันจะเช้านี้เราทำ แค่นี้ก่อน
งั้นทีมทีมกลางนี่ยัง
ลงไปช่วย
ทีมกลางไม่มีแล้วครับวิธีการคุยก็คือว่าแบ่งออกเป็นสามพื้นที่
ลงมากระจาย นี่ไงมาช่วย
แล้วก็
มาช่วยทีม
ครับอยากให้ให้ทางมูลนิธิ
พวกหนู
ช่วยลงสามพื้นที่แล้วก็วิธีคุยก็คืออาจจะไม่ต้องใช้ฟาแล้วคือพื้นที่เนี่ยคุยกันเองแล้วก็พวกพวกทีมพี่ๆเนี่ย
คุยคุยกับตัวเอง
ทีมพี่ๆเนี่ยอาจจะเข้าไป
คุยมาจากบ้านก็ดีครับ
ช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
คุยมาจากบ้านก็ดีครับ
มาจากบ้าน คุยมาจากบ้าน เอาที่คุยมาจากบ้านนะใส่มาเลย
คือ คือสมมุติเนาะสมมติสมมุตินะเวลาเราพูดถึงไอ้นี่นะ
กลับบ้านไปคุย
เราจะเห็นคนใช่ไหมคนหลายคน คนหลายคน คนหลายคนที่ผ่านกระบวนการกับเราหลายคนแต่คนหลายคนเนี่ยมันยังไม่ได้มีตัวโยง ที่ให้มันหมุนไปพร้อมกันอ่ะ คือสมมุติว่า ไอ้เฟืองอยู่เราเห็นแล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีเขาเรียกกลไกไอ้ตัวตัวเชื่อมตัวเชื่อมให้ไอ้ตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยมันขับอ่ะ
ตัวเชื่อมตัวเชื่อม
มันขับแล้วมันจะมีพลังอ่ะดูถึงเฟืองอ่ะ พอพูดถึงตัวเชื่อมใช่ไหมเราอาจจะบอกว่าถ้ากลไกมันจะเจอมันต้องใช้ตัวเชื่อมจากสมมติโหนดเป็นกลไกเป็นเป็นสายพานเชื่อมโยงไอ้พวกนี้เข้าด้วยกัน หรือมันต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็น
ก็ตัวเชื่อมตัวเองอืม
เป็นสายพานเป็นสายพานแล้วเชื่อมโยงในของเขาเอง อันนี้มันก็มีหลายแบบใช่ไหมอาจต้องใช้คนนอกใช้คนในใช้กลไกหน่วยงานถึงจะโยงไอ้นี่ไปได้ อันเนี้ยถ้าเราเห็นหน่อพวกนี้เซตตัวแล้วในระยะที่สองเราต้องจึ๊บไอ้นี่เข้าไป ใส่สายพานตัวนี้โยงเข้าไปเนี่ยมันจะไปได้เราก็จะรู้ว่าระยะสองเราจะเราต้องขยับสายพานนะเว้ย เพราะว่าไอ้คนเนี่ยมันเริ่มเซตตัวแล้วไง ถ้าถ้ามันมีอยู่แล้วแสดงว่าเราถอดมันหน่อยดิว่ากลไกเนี่ยมัน มันเซตตัวยังไง มันมีกลไกของมันยังไง คือพี่มองให้ให้เห็นไปอัพไปด้วยนะเน็กไปด้วยนะว่า ถ้าเห็นอย่างนี้ ถ้าจะทำให้กลไกมันเคลื่อนมันต้องมีอะไรมาเชื่อม กลไกเนี่ยถ้ามันจะเคลื่อนได้มันต้องโยงกัน มันต้องโยงมันต้องโยงกัน เพราะว่ามันอาจจะมีเด็กมีผู้ใหญ่มีกลุ่มอะไรต่างๆอยู่ในนี้แต่ว่าตอนนี้มันอยู่กระจัดกระจาย แต่ถ้ามันเป็นระบบของมันอยู่แล้วก็ดูที่ว่าจะยกระดับยังไงต่อ พี่คิดว่าพวกเราอาจจะเห็นแต่ว่าคนนอกอย่างพวกพี่นี้มัน มันไม่ได้คุกอยู่ข้างในมันไม่เห็นอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพอฟังเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วฟังมีใครยังไงยังไงไงเดี๋ยวดูว่า คือแต่ประเด็นก็คือว่า ไอ้เรื่องที่จะคลี่คลายนี่ต้องจับให้ท่านอย่างเช่นเช่นเรื่อง อ่าว ชายฝั่ง เรื่องชายฝั่งอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่า ชาวบ้านกระจายกันอยู่แล้วเข้าใจอะไรแล้วแต่มันเคลื่อนไม่ได้เพราะว่ามันไม่เห็นภาพรวมมันต้องมีใครเป็นตัวร้อยให้เห็นภาพรวมอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งถ้าออกแบบก็คือว่าเฮ้ยจากหลายๆชุมชนโยงกันเข้ามาให้มันเห็นภาพรวมให้เต็มอ่าว การการเห็นเต็มอ่าวเนี่ยมันคือการ การต้องทำเพิ่มใช่ป่ะล่ะ ไอ้นี่เขาอยู่โดดๆชุมชนโดดๆแต่ว่าจะทำยังไงให้เห็นภาพรวมก็ต้องสร้างเวทีเครือข่าย ให้พวกนี้เห็นภาพรวมปัญหาของอีกที่หนึ่งกระทบอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย ทำไอ้นี่จะกระทบตรงนู้น อย่างเงี้ยคือคือสิ่งที่จะต้องออกแบบสำหรับระยะ ระยะที่สองของของการเห็นภาพขยายนอก
อืม อืม นี่ก็จะเป็น มีกลไกอะไรบ้าง
เก่งเล่น
ต้องแต่งงาน
ไอ้นี่ไปไอ้นี่ไปคุยตังมาแล้ว
อันดาอะไร
ไงกุ้ง
ไอ้กุ้ง
เก่ง
ไปคุยมา
อะช่วยได้
ซักผ้า
แล้ว
ใครใครจะเป็นตัวเชื่อมเขา
แกนใช่ไหมแกนของกลไก
เก่งทำผ้าบาติก
อ่าใครเป็นแกน
หรือว่า
คือมันอาจจะไม่ใช่เป็นแกนนะแต่มันเป็นตัว ตัวเชื่อม
ตัวเชื่อม คือเป็นตัว
อืม คือมันต้องมี
ไม่รู้เรียกอะไรไม่รู้
คือมันต้องมีตัวเชื่อม
คือตอนนี้แน่ๆก็คือเป็นเป็น
มันอยู่โดดๆของมันอยู่แต่ว่าตอนนี้เราอะเป็นตัวเชื่อม
ที่ที่โดด เราเป็นตัวเชื่อมแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ความคาดหวังของเราด้วยว่าถ้าเขาจะจัดการตนเองได้จริงเนี่ย เราอยากเห็นตัวเราอยู่กับ ที่นี่ตลอดไปหรือ สุดท้ายแล้วเราถอยออกมา
เซตระบบ
แล้วเราเซตให้ เขามีศักยภาพในการ เป็นโหนดและทำได้ด้วยตัวเองจัดการได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่ามีเรื่องใดๆเข้ามาก็ใช้ กลไกนี้เข้าไป
แต่นี่เอาเอาที่เป็นอยู่ยังไม่ยังไม่ได้ทำต่อเนาะยังไม่ได้ make เนาะ
ครับ
ทีนี้รูปแบบปรึกษาหน่อยว่าถ้าถ้าสมมุติว่าที่ไหนอาจจะ สร้างสรรค์แต่ว่าให้ครอบคลุมประเด็นนี้และอยากทำเป็นภาพก็น่าจะได้นะพี่โจนะไหม
ครับได้ครับ ไม่ต้องเป็นช่องๆอย่างนี้ก็ได้ครับ
ทำยังไงก็ได้ขอให้อธิบายเราได้แล้ว
ได้ครับ
ให้ครอบคลุมอะไรอันนี้ใช่ไหม